วันนี้อยู่กับช่องคิวมิ้นท์เมยแฟมิลี่ วันนี้มาที่ไหนคะ มันชื่ออันนี้ <laughs> วันนี้มาที่ปราสาทหินพิมายนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างไปกันค่ะ
จะให้อย่างไรนะครับอยู่ ในสังเกตว่าเก้าอี้ที่ครับตัวนี้อยู่ด้านหลังเก้าอี้ของเราหมดนะครับ
ลองไปกันค่ะเลย ไปถ่ายดูบิ่งนะ ค่าเข้าชมคนละยี่สิบบาทนะคะ แต่วันนี้เขาให้เข้าชมฟรีเพราะว่าเป็นวันเด็ก
ครับก็ในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์นะครับเรา
มันอยู่ข้างหน้านี้
ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับในพื้นที่นะครับ อันนี้เด็กๆมาแล้วนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมก่อนเริ่มต้นของเรานะครับก็แจกขนมกันอีกคนละห่อดีนะครับ เดินลงไปแจกข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มารับไปเลยนะครับท่านใดนั่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ลงไปแจกนะครับ
โอ้ยศาสนาศึกษา
นั่งอยู่ประจำที่เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาขนมไปแจกเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขนมของรางวัลของเรานะครับมีอยู่มากมายเลยนะครับ
อ้าวเนี่ย
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ มาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติณอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย
วันนี้มาวันเด็กนะคะพอดีมีเขาจัดกิจกรรมแจกของขวัญด้วยค่ะ
นะครับ
ไม่เอาไปเอาขนม
ไอ้คิวไปเอาใหม่แล้ว
วันนี้นะครับเรามี
อันนี้
มัคคุเทศก์น้อยด้วยนะครับที่จะมาร่วมกิจกรรม
กิจกรรมที่ปราสาทหินพิมายนะคะที่เขาจัด
นะครับเป็นผู้
อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ดำเนินรายการนะครับจัดกิจกรรมเพื่อส่งความสุขให้กับทุกๆท่านนะครับเชิญเลยครับเชิญบนเวทีเลยนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยลงมาใหม่ อ่าอันนี้ตัวปราสาทนะคะ
มีเพื่อนๆของเราด้วยนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับของเราเน้นนะครับความรู้ความสามารถนะครับ
ว้า วน้องเมยขึ้นไปดูสิคะ ว้า ว ปราสาท โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่จะเป็นทางขึ้นนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้นะครับกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติณอุทยานประวัติศาสตร์พิมายก็
เขาถือว่าปราสาทหินพิมายนี้จะเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะพี่คิว
ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ บนเวทีของเราก็มี
ใหญ่ไหมพี่คิว
มัคคุเทศก์น้อยนะครับหลายคนเลยนะครับเดี๋ยวเรามายืนเรียงหน้ากระดานแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักกันนะครับ
นี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว โอเค ไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ได้ขนมนะคะ เขาแจกวันเด็ก
สวัสดีค่ะ
ว้า
วันนี้นายคุณไกด์นะคะ
น้องเด็กยืนหน้ากระดานได้นะครับคุณแฟรงกี้ครับ
โอเคค่ะ
อยู่ตรงนี้ครับจากอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ไปเลยค่ะ
ครับ
ทางเข้าทางนี้เลยลูก โอ้ นี่จะเป็นตัวปราสาทด้านในนะคะ
อู้ใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่มากพี่คิวดู ด้านข้าง
แน่นอนดีๆว่ะ
โอ้โห
มันแมนอยู่บ่
พี่คิวดูทางนี้ก็มีพี่คิว ห้องอะไรก็ไม่รู้พี่คิวมาดู อุ้ยเป็นห้องเล็กๆข้างในตรงนี้นะคะ โอ้โห พี่คิวเข้าไปดูสิลูก
ฮะ
มิ้นเข้าไปแล้วนะคะ อ๋อ ห้องอะไรเนี่ย
มันไม่เหมือนคนสมัยก่อน
โอ้ โอ้ใหญ่มาก พามิ้นมาทางนี้ค่ะ อ๋อก็จะเป็นทางสุดแล้วไปเลยค่ะหมดแล้วค่ะ นี่น่าจะเป็นชานชาลาของตัวปราสาทแล้วนั้นจะเป็นองค์ประธานของปราสาทนะคะ องค์ประธานของปราสาท
แล้วสองน้ำไปก่อน
ไอปราสาทหินพิมายสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง น่าจะประมาณ ราวพุทธศตวรรษที่สิบหกแล้วนะลูกพี่คิว นานมาแล้วนะคะ มีคริสตศักราชประมาณหนึ่งพันกว่าที่เขาสร้าง โอ้ ใหญ่มากนะลูกเนาะ มันจะเป็นพันปีแล้วนะลูกพี่คิว พันพัน โอ้ นี่เป็นองค์ปราสาท นะคะ อืม ใหญ่มากค่ะ
ไปกลับมานี่โปรดโปรดไป มันมืดอยู่
พี่คิวกับพี่มิ้นเข้าไปด้านในนั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะข้างในมีอะไรบ้าง ว่าไงคะพี่คิว
ถ่ายรูปให้หน้าเขา
อ๋อโอเคค่ะ ไปดูค่ะข้างในนี้นะคะ ว้าวข้างใน ข้างในอุ้ย ระวัง
ทำไมเขาไม่มีแขนไม่มีขา
ขา มาไหว้ที่ลูกไหว้ที่นกพิราบเยอะเลยอันนี้จะมืดหน่อยนะคะข้างในนี้
ทำไมเขาไม่มีแขนไม่มีขาเอ๊ะทำไมเขาไม่มีมือ
รูปปั้น <laughs> โอ้ ลูกปะลูกปะ
กลัวไหมมือ
ข้างในนี้นะคะ
นี่มาทางนี้
มามามาทางนี้ อยู่ขี้นกนะลูก มิ้นมิ้นมิ้นระวัง เดินลงไปเลยค่ะพี่คิว ไปเราไปดูอันต่อไปนะคะว่ามีอะไรบ้าง อุ้ยอันตรายห้ามเข้าเขาบอกตรงนั้น เป็นห้องอะไรไม่รู้นะห้องทางทางนู้น
อะไรไม่รู้อะ
อยู่ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยลูก ว้าว พี่มิ้น ปราสาทหินแดง
ไปทางนั้นก็ได้ทำไมมันอันตรายเหรอแม่
นะ เดินไปนู่นน่ะเดินอ้อมไป
ทำไมเขาแม่เข้า
น่าจะ เขากำลังซ่อมแซมอยู่มั้งลูก อาจจะตกลงมาได้
ต้องนอนห้องไหน
กำลังซ่อมแซมอยู่ โอ้อันนี้ อันนี้นะคะ โอ้ ส่วนด้านล่างจะเป็นหลุมตัวนี้ แต่ว่าภายในจะมีนกพิราบเยอะเลย โอ้อันนี้จะเป็นรูป แกะสลักหินนะคะด้านบน แกะสลักหิน จ้า อะไรคะ อะไรคะ มาเดินเข้ามาก็จะพบหลุมแบบนี้อยู่ค่อนข้างเยอะแยะเลยนะคะ พบอยู่เป็นเรื่อยๆน่าจะเป็นหลุมระวังหลุมนะลูก
แม่นายใส่
จ้าโอเคค่ะสาธุกันลูก ไหว้ก่อนนะลูกขอพรกันนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะน้องเมย ค่ะ ก็จะมีหลุมเยอะแยะ ใหญ่มากนะ สมกับเป็นที่เป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจริงๆเลยนะคะ
นั่นนั่นนั่น จะล้มนั่นน่ะ
เหนื่อยหรือยังคะ
ยัง
ยังเอาไปลุยต่อไหม อ่าเด็กๆยังไม่เหนื่อยนะคะบอกว่าลุยต่อ พ่อเอาขนมใส่กระเป๋าหน่อย
ยัง
โอ้ยใหญ่คัก สิ้นสุดตัวปราสาทนะคะ
ตรงข้างล่างมัน
ตัวปราสาท หันละค่ะ ใครที่จะมาชมแนะนำเลยนะคะ ปราสาทหินพิมาย ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะน่าชมมากเลย
แม่ดูสิ
ค่ะ
ดู
โอเคค่ะ
ดูตั้งสีมาเยอะ
จ้า <laughs> ไปกันเลยค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>